เย็นไม่มี
ตอนเย็นมีแค่ อย่างอื่น
เย็นก็มีแค่ วันพฤหัสอย่างเดียว
วันนี้เราจะพาวายุไปไหนกันดูกัน
ไปที่ตลาดปลา
โอเค
เขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับทุกคน เปิดทุกวันเว้นแค่วันอาทิตย์
เออ
กำลังตามพ่อค้าไปเนี่ยทุกคน
เรากำลังตามหามาปลาหมอคางดำ
นี่เต็มคันรถเลยดู เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว เราไปแล้วเราจะเข้าจอดแล้วนะทุกคน ไปค่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ
ทุกคนเราเจอเจ้าถิ่นสามตัว
โอเค
เจ้าถิ่น สีดำสีลาย แล้วก็สีน้ำตาลนะจ๊ะ ไปกันทุกคน
ไปกันครับ ตัวอะไรมั่งอ่ะ
สิงจะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
ปลาหมอคางดำ
ไหนละปลาหมอแก
เราจะตามหาปลาหมอคางดำ
โอเคไป
เอเลี่ยนสปีชี
ไปละไปละ
ไม่ใช่อันนี้
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน มีอย่างอื่นด้วยมีกับข้าวด้วยนะ
มีอย่างอื่นด้วยครับ
ไป นี่กระเป๋าตังค์นี่ คุณอาไปเร็วไปยุไป
แม่ ปลอมใช่ไหมล่ะ
ไปไม่ใหญ่ซื้ออะไรไปดูดิระวังรถนะ ระวังหม้อด้วย
แกง
ระวังรถนะ ไปยุเราไปเดินกันต่อดีกว่าไป ระวังหม้อนะระวังหม้อร้อนนะลูกเดือดเดือดเลยนี่หม้อเดือดเดือดเลยระวัง ไป ดูที่มีอะไรมั่งข้างหน้านะ ว้าว เหรอใช่ไหม ร้านไหนคะ อุ้ยเห็นปลาด้วยไหม ปลาอะไรนะรู้จักเปล่า
20 บาทเองนะตามมาเลย
ปลาอะไร
ปลาถวายค่ะ
ปลาสวาย
อุ้ยนู่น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 มันทักทายมันทักทายหนูนะเปล่า
เป็นทั้งนั้นเลยครับ
อะไรครับโย รอด้วยโอเค ทุกคนน้องโยเรียก นี่โยนี่ปลาตัวเบลอดิ
ปลาเหมือนจริง
ฮะปลาก็มันปลาตัวจริงมันก็เหมือนจริงสิลูกหัว
ทำไมอ่ะ
โยบอกว่าปลาเหมือนจริง รู้ทำ
เนี่ยมันอ้าปากยุบเลยอ้าปาก โยมันนี่ เริ่มเลยไงสอง แม่ครับ
ครับ
ตะกี้ที่หนูเจอรถจักรยาน
อ๋อ
รถ
รถอะไร
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามั่งหรือแม่
โอเค
จักรยานอะ
โอเคไป ไปแล้วไปแล้วนี่ตัวเบลเลอร์เลยโยนี่นี่มันนอนแอ้งแม้งอยู่นี่ นี่
โอ้ยปลากินเด็ก
อุ้ยระวังนะปลากินเด็ก
เอาเปล่ากาเปล่า
อุ้ย <laughs> โดนหลอกปลากินเด็ก เอาแล้ว <coughs> เอาเดินหนีเลย
เด็กเว้ย
นี่ตัวเบลเลอร์เลยยุ เอาแล้ว โยไปเร็ว
ไอ้พวกนี้ตุยไปละ
อะ อ๋อไอ้พวกนี้โอ้เขาบอกพวกนี้ตุยไปแล้วไปแล้วไปดูพี่ชายเร็วไปดูพี่ชายพี่ชายจะโดนปลากินเปล่า เร็ว เอาไม่ไปไง <coughs> ครับ
คือหนู
หนูเลย
อยากซื้อตัวนี้
มันตัวใหญ่เท่าหน้าหนูเลยไง
เป็นพันนะเนี่ยมัน น่าจะ2,000
เอาแล้วยุวางมันกินไปไป โยลูกไป
เฮ้ยปลาอยู่ข้างหน้าก็มี
<coughs> ไปลูกไปเดินมาทางนี้เลยยุนี่ โอ้โหทุกคนยุตื่นเต้นอีกแล้ว ยุตื่นเต้นอีกแล้วไปเร็วไปเร็ว ตื่นเต้นอีกแล้ว ทุกคน
ปลาขาวมาก แม่ไม่ให้ซื้อ
อะไรอะซื้ออะไรอะ ปลาขาวปลาขาวอะไรของแก
ปลาขาว
แล้ว
กบตัวนึงได้กบกบ แม่นั่น
อะไรลูก
เรียกอาเจเลยนะ
โอเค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  ไปไปไปยูมีตังค์เยอะป่ะน่ะ อ่ะไปไป
ของบ้านไม่อยู่แล้วปลามันอยู่ในถังก็
หนูมีตังค์เท่าไหร่ลูกอ๋อ
กินคนเดียวข้าวเหนียวหนึ่ง อันนี้สาม เอาไหม
เอาให้น้องไหมน้องโยกินไหมลูก น้องโยกินไหมไปไหนละ จ่ายตังค์ดีๆลูกเอาตังค์ทอนด้วยข้าวเหนียวห่อเดียวค่ะพอ จ้ะ ดูปลานะทุกคน
แม่ไม่ซื้อปลานิล
ไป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 เร็วไปเร็ว ทุกคนดูตลาดนี่วายุเขาชอบจัด เอาอะไรโยเอาอะไร ไปตามหาแม่ใหญ่ก่อนแม่ใหญ่อยู่ไหน ค่ะ <coughs> ไปยูเขาได้เพื่อนแล้วทุกคนดูหน้ายูไว้นะนี่แล้วก็มาดูในนี้ <laughs> อันนี้คือเพื่อนพี่ยุใช่ไหม ใช่ ทุกคนพี่ยุเจออีกแล้ว
แม่ แม่
ครับ
มันกระโดดอย่างนี้นะแม่
เออ
แล้วมันก็กระโดดแบบ
เออเออ เออเออเออไปดูพี่ยุก่อนเร็ว
ไปดูปลาบู นี่ปลาบูนะ
วายุมาแล้ววายุมาแล้ว วายุเจออะไรเข้าแล้วทุกคน
นี่ปลาบู
โอ้โห ตื่นเต้น ดูเขาไปดูปลาอะไรก็ไม่รู้ ดูนั่นดูไม่ใหญ่ได้ปลาอะไรมา โอ้โหมาตั้งดีได้ปลาบดแต่ปลาตัวเบลอนะเขาเลี้ยงกันอยู่นะ
คน
ครับครับ
ไปดูกบฟักไก่
ไประวังรถลูกระวังรถ
ไม่ใช่ปลาตีนเนี่ยปลาบู
แม่ เขาโดนฟักไส้
ฮะเนี่ยเหรอ
เราโดน
อ๋อเพื่อนพี่ยุเหรอ โอ้โห
เอาไหม
ฮะ
ปลาทับทิม
เออ ก็ดีนะ
ปลา
กินอะไรปลาทับทิม
ที่สังฆทานก็มี
แม่ แม่มันไต่เพื่อนอ่ะ
เนี่ย
มันไต่เพื่อนไปหมด
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันอยู่ในเนี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้
เออไปไปลูกไป โยเขาสนใจเพื่อนพี่ยุจังเลยตอนนี้ไปลูกไปเดินไปหน่อย
ว้าว เขาบอกใครทำหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหใช่ที่ไหนล่ะลูก ไปเลย โอ้โหนอนแองแมงอยู่ โอ้ยว่าเยียเลยยู อุ้ยอุ้ย
ปลาตัวนี้โคตรใหญ่เลย
โหยูชอบไงตัวเท่าพี่ยุเลยอะพี่ยุ
ปลายี่สกก็มัน ปลายี่สก
ปลาจีนเยอะจัง
โอ้ตัวใหญ่เท่าพี่ยุเลยทุกคน อ่ะ นี่ไม่ใหญ่เขาเจอตัวน็อกตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อย
เออ โอ้นี่นี่ยุมาทางนี้เร็ว ไปปลาเล็กตัวเล็กตัวน้อยน่ะ นี่ เอออันน่ะ
แม่ ตัวนี้
อะไรลูก อันนี้เขาเอาย่างแล้วรถลูกระวังรถ
ไปดูลุงก่อนทุกคน
รถมันมานะระวัง
ใช่
ยูกินไม่พอหรอกตัวใหญ่จัด
ตัวละ 10 บาทเอง
ตัวใหญ่จัด
แม่แล้วเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยลูก
ปลาทับทิม
เหรอทับทิมบ้านแกดิ
ปลา
อะไรไปไหน
ไปดูไก่ทอด
โอ้เขามาดูปลาสดแกจะมาหาไก่ทอด แม่ไม่มีตังค์ลูก
นี่กูไม่มีไก่ทอด
ตังค์อยู่ที่แม่ยาย
จริงเหรอ
โอนได้ไหมจ๊ะโอนได้นะ
เข้าบัญชีได้
โอเคค่ะ
พูดว่าไม่มีไก่
ตังค์อยู่ที่แม่ใหญ่ลูกมา
แม่หนูพูดว่าไม่มีไก่ทอดไก่ทอดมาจริงๆ
เอาไหนหนูเอาไหน
เอาไหนลูกน้องยังไม่
<coughs> อยู่รถมาลูก
เอากี่ชิ้นคะ
ทำไมรถมาเยอะจัง
ไป ฮะเอากี่ชิ้นนะลูก
สองชิ้น
โอเค ให้น้องไหมน้องกินไก่ทอดไหมลูก เอาไม่เอาอะไรสักอย่าง
เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอาอะค่ะ ไปต่ออีกแล้วทุกคน
นี่
กินอันนี้เหรอ โอนได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
เอาอะไร
อันนี้เอาซอสอันนี้
โยเอาเปล่า โยเอาอะไร
เดี๋ยวเงา
โยไม่เอา ไปไหนครับ วายุเดินดีๆลูก
แม่ไม่อยากช่วยไอ้อุ่นไอ้อุ่นเฮ้ย
เออ ยูรอด้วย วายุรอด้วยเอาอะไร เอาอะไร
ก็แค่เดินไว
โอเคโอเค ทุกคนดู ดูทางอะลูก อ่ะทุกคนเราขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายนะพี่ยุเนาะตรงนี้จะเป็นของพวกกับข้าวพวกผักอะไรเงี้ยเอาอะไรอีกอะลูก
แม่ดี
เอาอะไรอีกครับ
แม่ดี
เอานี่เหรอ ต้องขอตังค์แม่ใหญ่ก่อนรอตังค์แม่ใหญ่ก่อน ตังค์แม่อยู่ที่แม่ใหญ่กล่องเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
20แม่มีแค่15เนี่ย ไปรอตังค์แม่ใหญ่ก่อน
ไม่เอาแล้ว
นู้นนะแม่ใหญ่มาแล้วนะ
แฝดเหรอ
แฝดค่ะ อยู่ไปเอาตังค์มาลูก
แฝดรอจะรอว่าไงลูก
แต่ถุงรอเลย อายุเนี้ย15นี่
นี่
ยูเอามาแล้วลูก
เอามาแล้วเอามาแล้วโย
โยอยากได้มา
แม่
โอ้ย ทุกคนเรากำลังกลับกันแล้ว
แม่ดูคันนู้นที่ฉันจอดตาม
โอ้จอดตามเราเลยเนาะไหนรถเราอยู่ไหน
ก็ดู คือเราจอดที่จักรยานใช่ไหมทุกคน
เออเหรอ
แต่ดูคนที่ตามดิ
โอ้ไปไป
เยอะจัง
ไปเร็วรถเราอยู่ไหน
เขาจอดตามเราหมดเลยนะ
เหรอดูดีๆนะเดี๋ยวแม่หากุญแจรถก่อน ทุกคนเรามาตลาดปลานะแต่ได้อะไรไม่รู้ของกินเด็กเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแม่เอากุญแจรถก่อนนะคะทุกคนขออนุญาตจบคลิปนะครับใครอยากมาดูปลามาได้นะครับทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ใช่ไหมครับบ๊ายบาย
ได้ครับ